เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
วันนี้ถือได้ว่าเป็นฉากใหญ่มากพอสมควรเลยเป็นฉากแต่งงานเราเป็นยังไงบ้างคะซักซ้อม
จริงๆก็มีความตื่นเต้นนะครับในในเรื่องของของฉากที่ใหญ่โตประชากรค่อนข้างเยอะรวมถึงนักแสดงและก็นักแสดงร่วมอีกอีกหลายหลายชีวิตเลยวันนี้ประมาณ น่าจะยี่สิบได้ครับผมแล้วก็แล้วก็รวมถึงเอ็กซ์ตร้านักแสดงร่วมต่างๆเบ็ดเสร็จแล้วไปถึงประมาณห้าสิบนะฮะแล้วก็คิวนี้นะก็ตั้งแต่เช้าแต่ว่าใน breakdown เนี่ยมีไม่เยอะหรอกแต่ว่าการถ่ายทำค่อนข้างยากผมว่าน่าจะไต่ไปถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียว
มันยากตรงไหนคะพี่
มันยากในเรื่องของการจัดวางครับการจัดวางต่างๆเพราะว่าเวลาถ่ายละครแล้วเวลาที่ต้องมีคนเยอะๆเนี่ยการจัดวางบล็อกจัดวางอะไรค่อนข้างที่จะยาก
อืมตื่นเต้นไหมคะพี่กับฉากแต่งงาน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นค่อนข้างตื่นเต้นเพราะว่าเราเราเราดำเนินเรื่องมาค่อนข้างจะหลายเดือนเหมือนกันนะตอนตอนที่เราถ่ายนะครับแล้วก็เราจะพยายามไม่ค่อยถ่ายข้ามมากเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้มาถึงแต่งงานทำให้เรามีมีความรู้เรื่องภูมิหลังว่าเราเจออะไรเหตุการณ์อะไรมาบ้างแล้วรอคอยที่จะถึงวันนี้ในตัวโกโบรินะครับ
ค่ะ
ครับชุดเป็นไงบ้าง
อลังมากจริงๆค่ะ รู้สึกวันนี้หนูจะพูดน้อยมาก ชุดนี่แบบ เยอะมากค่ะ
ร้อนไหมครับ
ร้อนบ้างค่ะโชคดีที่นี่เป็น indoor ใช่ค่ะชุดนี้จะแบบใส่เต็มองค์เลยเป็นชุดกิโมโนนี่เป็นการใส่ใส่ครั้งแรกด้วยถ้าเกิดไม่นับที่เข้าฉากนะคะถือว่าการเล่นคู่กันนี่เป็นการใส่กิโมโนครั้งแรกเลยชุดสีขาวด้วยเป็นเจ้าสาวเลย
คือใส่แล้วห้ามฉี่ครับ
อย่าไม่ได้เลย
ถอดไม่ได้มันสามสี่ชั้นน่ะ
สี่ชั้นเลยค่ะ
ใส่ใส่รองเท้าเองไม่ได้ครับ
ต้องให้คนช่วยค่ะ
ตรงกลาง
หลังแบบโอบีมันบล็อกไว้อะค่ะก้มไม่ได้
หลายคนจับตากับฉากนี้เป็นพิเศษเพราะถือว่าเป็นฉากใหญ่แล้วก็เป็นฉากแต่งงานที่แบบโกโบริกับอังสุมารินจะต้องแบบใช้ชีวิตด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราจะถ่ายทอดอารมณ์ออกมายังไง
จริงๆจริงๆอารมณ์อารมณ์ในฉากนี้เนี่ยอ่ามันไม่ใช่เป็นความสุขทั้งหมดซะทีเดียวนะฮะมันก็มีเรื่องของการเมืองมาเกี่ยวข้องระหว่างทางฝั่งไทยเองทางฝั่งญี่ปุ่นเองสัมพันธไมตรีเองฝ่ายใต้ดินเองเสรีไทยหลายๆอย่างมันมีมันมีมันมีเรื่องเรื่องราวซับซ้อนมากกว่าความรักระหว่าง โกโบริกับอังสุมารินในวันนี้ครับผม
สำหรับเรายาก ยากด้วยในหลายๆอย่างค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เต็มใจจะแต่งงานด้วยสำหรับอังสุมารินก็คือเหมือนทำเพื่อคุณพ่อด้วยทำเพื่อประเทศชาติเพื่อสัมพันธไมตรีเหมือนเป็นเหมือนกลายเป็นหมากที่ต้องถูกจับมาแต่งงานเลยทั้งที่เราก็ไม่ได้อยากแต่งแต่จริงๆแล้วในฉากนี้ก็จะมีมุมบางมุมให้เห็นว่าจริงๆเราก็ห่วงห่วงกัน
ลึกๆเธอก็ต้องชอบฉันอย่างนี้
ลึกๆก็แอบชอบเขาแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าทำเป็นไม่ชอบทำเป็นไม่อยากแต่ง
ตอนนี้ถ่ายใกล้จบหรือยัง ใกล้ใกล้ใกล้หมดยัง
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบแปด
นั่น ครับผมน่าจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
อืม
ค่อนข้างเยอะได้เหมือนกัน
อืมหลังจากที่ on air ไปกระแสของเรากลับมาเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
กระแสค่อนค่อนข้างดีครับ feedback ค่อนข้างดีเวลาเวลาไปเจอเอ่อคนรอบข้างเจอแฟนๆเจออะไรก็ก็จะชื่นชอบกันโกโบริน่ารักดีอังสุมารินสวยดีอะไรเงี้ยเข้ากันได้ดีนะอย่างเงี้ย
มีแต่คนมาบอกว่าทำไมอังสุมารินทำแบบนี้
อ่า
สงสารพ่อโกมันโกโกโบริเออโกมาริ
หลายคนก็จะมองว่าแบบเฮ้ยพี่บี้อาจจะดูแบบเล่นไม่ถึงกับบทหนุ่มญี่ปุ่นพวกการภาษาอะไรอย่างเงี้ยหลายคนจับตา
ครับ อ่า ก็เต็มที่เนาะการแสดงเองก็เป็นศิลปะนะครับเราก็ยินดีทำเต็มที่แล้วก็ติชมน้อมรับครับยินดีว่ามาได้เลยครับ
อืม
กลัวถูกเปรียบเทียบไหมครับกับตอนนี้มีโกโบริหลายเวอร์ชั่นเหลือเกิน
มีเวอร์ชันภาพยนตร์ด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้กลัวครับเพราะยังไงเราก็เป็นอาชีพนักแสดงเหมือนกันเป็นเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันในวงการบันเทิงยังไงก็ถ้าเกิดว่ามีหนังมาผมก็ไปดูครับ
อืมเวลาโดนกระแสเปรียบเทียบเสีย self หรือแบบเสียความรู้สึก
เออเราจะ คิดมาก
ไม่เสียครับไม่ได้เสียอะไรเพราะใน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 กองถ่ายคู่กรรมไงก็จะเอา teaser ของหนังมาดูเออชอบจังอยากดูผมดูผมก็ยังขนลุกแล้วก็อยากจะไปดูในโรงหนังด้วยผมก็มานั่งเปิดดูโอ้ดีจังดีจังเด็กก็หล่อก็อยากหล่อเหมือนเขาอย่างงี้อ่า
หนูนาคะหนูนาล่ะ จะกลัวไหมกระแสเปรียบเทียบ
มันตัวของอัสมาริน
เรียไล่ๆกันเลย ก็เหมือนเหมือนกันของพี่บี้นะคะ ก็คืออย่างในกองเราเนี่ยเราก็เอายังเอา teaser มาดูอยู่เลย ก็ยังคุยกันอยู่เลยยังแบบว่าเอ้ยน่าสนุกน่าไปดูฉากเชิงแบบอลังการมากกำลังนัดนัดกันอยู่ค่ะเราจะไปดูพร้อมๆ
อ่า
มีกังวลอะไรไหมครับเขาจะ
กัน
อะไรแบบนี้มีเรื่องกังวลไหม
อาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวเพราะว่าเราเป็นละครส่วนอันนี้ก็จะเป็นหนังการตัดต่อเรียบเรียงหรือว่าการเล่าเรื่องอะไรก็คงจะไม่เหมือนกัน
นอกจากจะเปรียบเทียบกับเวอร์ชันภาพยนตร์ของณเดชน์แล้วเขาก็ยังมีเปรียบเทียบไปในเวอร์ชันเก่าที่แบบพี่เบิร์ดที่สร้างกระแสไปดีมาก
อ่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เบิร์ดพี่กวางพี่
เออ
อ๋อโอ้ยใครจะเปรียบก็ให้เขาเปรียบนะครับเราเราตั้งใจทำงานเต็มที่ก็พอแล้วอ่าแต่ว่าเปรียบเทียบได้ครับเปรียบเทียบได้ธรรมดาสบาย
อะไรแบบนี้
แต่คือพอใจกับผลตอบรับที่ตอบ
ๆใช่ครับเขามีกระแสตอบรับดีทั้งผมหนูนาและทีมงานทุกคนจากที่เหนื่อยอยู่แล้วก็เรียกว่าเหนื่อยน้อยลงดีกว่าเนาะจะว่าหายเหนื่อยก็ไม่ได้เพราะเราก็ยังถ่ายกันอยู่ตอนนี้
ค่ะ ใช่
ครับผม
ทราบไหมว่าคุณ
มาดูด้วยเออ
คุณทมอะไรนะจ๊ะ
ชมชมยันตีจะมาดู
ผมยังตี
มาใช่ใช่ใช่วันนี้วันนี้วันนี้ท่านคุณธมยันตีท่านท่านจะมาดูด้วยครับ
ด้วย มีเกรงๆไหมคะแบบ
ทราบทราบ จริงๆก็ยังยังไม่เคยเจอคุณธมยันตีเป็นการส่วนตัวนะครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นนะนะเพราะว่าบทประพันธ์นี้เป็นเป็นบทประพันธ์ที่คลาสสิกแล้วก็ทำมากันหลายเวอร์ชันแล้วก็อยู่กันมาอย่างช้านานบางโรงเรียนถึงขั้นบรรจุเป็นหนึ่งในแบบเรียนนวนิยายกันเลยทีเดียวนะฮะก็เลยโอ้โหแล้ววันนี้เราได้เจอเจอเจ้าของบทประพันธ์นี้เดี๋ยวก็คงแบบ
เจ้าของบทประพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
ก็คงตื่นเต้นแต่เดี๋ยวท่านท่านยังไม่มาครับน่าจะมาก็เย็นๆ
อืม
คะ ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าหนูนาชื่นชอบอยู่แล้วที่บ้านมีนิยายเต็มเลย วันนี้พลาดอยู่อย่างหนึ่งคือลืมเอามาให้เซ็น
<laughs> อุ้ยเออลืม
ใช่ใช่ไหม
เออ
ลืมเอามาให้เซ็นค่ะจริงๆแล้วเนี่ยหนูชื่นชอบนิยายบทประพันธ์ของคุณทมยันตีเยอะมาก
โอ้โห
ทุกๆเรื่องเลยทั้งทวีภพคู่กรรมคำมั่นสัญญาโอ้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะวันนี้ตื่นเต้นมากที่ได้เจอค่ะ
อยากเล่นเป็นนางเอกเรื่องไหนเป็นพิเศษไหม
ก็ขอให้คุณทมยันตีรับไปพิจารณาด้วยแล้วกันนะคะ
อ่าให้ฝากถึงละครหน่อยแล้วกันนะคะอ่ะ
ครับผมฝากถึงละครเรื่องคู่กรรมด้วยนะครับจริงๆแล้วหลายๆหลายๆคนก็บอกว่าเป็นกระแสของเวอร์ชันสองพันสิบสาม นะฮะผมแล้วก็หนูนาทุกๆคนทีมงานทุกๆคนตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับทุกๆวันจันทร์และอังคารสองทุ่มสิบห้านาทีทางช่องห้าครับ